ร่วมจัดไปโดยเครื่องดื่มโค้ก เอฟ บี ที คุณผู้ชมครับวันนี้ ฟุตบอล fever ครับหลังจากที่ศรัทธาของวงการฟุตบอลไทยนั้น เรียกได้ว่าหายไปนานแต่วันนี้กลับมาอีกครั้งจากสุดยอดผลงานซึ่งทางด้านของทีมชาติไทย ได้จัดไปในเอเชียนเกมส์นะครับเล่นได้อย่างสุดยอดแล้วก็มีสองบุคคลที่ฮอตที่สุดที่ตอนนี้ทุกคนบอกแชมป์คุณต้องเชิญมาแน่นอนครับ ทางด้านของเฮดโค้ชตำนานกองหน้าตีลังกาเกียรติศักดิ์ เสนาเมืองรวมไปถึงนักเตะที่เรียกได้ว่าตอนนี้ดังไปทั่วเอเชียแล้วตัวเล็กที่สุดแต่สร้างความประทับใจได้ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือทางด้านของเมสซี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์จาก บี ซี เทโรศาสนะวันนี้ทั้งคู่อยู่กับผมแล้วสวัสดีครับพี่ซิโก้ครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจครับ ผมต้องเรียกคู่นี้มาเพราะเขาแซวกันตลอดเวลาแล้วคุณเจเขาจะเรียกว่าเป็นตลกหน้าตาย
ครับผม
มีเรื่องอากาศเย็นไหนพี่ซิโก้เล่าสักนิดสิครับ
<laughs> บรรยากาศตอนแพ้ เกาหลีใต้
ครับ
เราก็เห็นน้องๆค่อนข้างซึม
อ่า
เดินไปทานข้าวก็เหมือนกับทุกคนเหม่อลอย
อ่า
เราก็ถามว่า
เดิน เดินพี่ตองด้วย
อ่าเดินคุยกันไปช่วงนี้ก็เราก็ถามว่าเอ๊ะช่วงนี้บรรยากาศในทีมเป็นยังไงนี่เขาก็คงจะแบบไม่รู้อะไรอากาศมันตอนเย็นๆมันก็มันมันเย็นๆเข้ามาแล้วก็บอกว่าอากาศเริ่มเย็นๆแล้วพี่
อ่า <laughs> คือถามว่าบรรยากาศในทีมหมายความว่าขวัญกำลังใจเป็นอย่างไร
ในทีมนะอ่า เป็นอย่างไรบ้าง
เจก็ตอบไปประมาณว่าอ๋ออากาศที่เกาหลีเย็นๆ เออ ดีเหมือนอย่างที่ฝรั่งถามว่า
แต่แต่แต่ผมไม่
how come I come by bus
แต่ผมไม่รู้จริงๆครับ
อ่า
พี่โก้มองหน้า คงคิดในใจอะไรของมึงอะไรวะ
มีมีมีอย่างนี้บ่อยไหมเขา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 เป็นเขาเป็นตัวฮา
ไม่ไม่ เขาเขาเป็นตัวเขาเรียกว่าทำให้เพื่อนไม่ไม่ไม่หงอย
อืม
แล้วสุขภาพจิตดีทำให้ทีมทีมในในทีมเนี่ยเขาจะเป็นตัวบิว
นะยิ้มแย้ม
เวลาไปแข่งขันเนี่ยเขาจะเป็นคน เป็นคนเริ่มร้องเพลง
อ่าเพลงอะไรเวลาร้อง
สรรเสริญพระบารม
อ๋อ
ี นะสดุดีมหาราชา
สวัสดีมหาราชา
อ่าเนี่ยเขาจะเป็นคนนำเพราะก่อนออกรบ เราจะ
ร้องทุกครั้ง
ร้องเพลงทุกครั้งนะครับเขาจะบิ้วเขาจะเป็นคนบิ้วก็ให้ให้หน้าที่เขา
อ๋อเป็นตัวบิ้ว
<laughs> เป็นตัวบิ้ว
คือในสนามเป็นตัวจี๊ด
นะใช่
คือนี่เปล่าเปล่าครับนี่หน้าที่เก่งผมครับ
อยู่ในรถเป็นตัวบิ้ว อ๋อเหรอ
ครับผมในสนามนะในสนามหน้าที่รองครับ
ปลุกระดมปลุกระดม เออเยี่ยมอันนี้เป็นความสามารถพิเศษนะ
ครับผม
ต้องถามพี่ซิโก้ก่อนเพราะพี่ซิโก้
ครับ
เป็นเขาเรียกว่าบุคคลพิเศษของวงการฟุตบอลไปแล้ว เพราะว่าในสมัยเป็นนักเตะก็พาทีมคว้าอันดับสี่เอเชียนเกมส์
ครับ
มาปีนี้
ครับ
สองพันสิบสี่ ก็พาทีมได้อันดับสี่
ครับ
ทั้งในฐานะผู้เล่นในอดีต
ครับ
แล้วก็ผู้จัดการทีมหรือว่าเฮดโค้ชหัวหน้าโค้ชในปัจจุบัน
ครับ
มันแตกต่างกันไหมในการเป็นผู้เล่นกับในการที่พาทีมเข้าไปคว้าอันดับสี่
เอ่อก็ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อ่าเป็นเป็นสิ่งที่ภูมิใจนะครับเพราะว่าตอนที่เราเป็นผู้เล่นเนี่ยในเอเชียนเกมเนี่ยมันเหมือนกับเวทีใหญ่
อืม
ระดับเอเชียเราต้องเจอกับญี่ปุ่นเกาหลีอะไรพวกนี้นะเราเคยได้อันดับสี่มาสองครั้งตอนที่
ครับ
แบงคอกเกมนะครับที่บ้านเราแล้วก็ต่อด้วยปูซานเกมแล้วก็หลังจากนั้นก็ห่างห่างหายไปสิบสองปี
อืม อืม
เรามาได้ได้เป็นโค้ชนะครับต่อเนื่องจากซีเกมที่พม่า
ครับ
นะครับก็ได้สัมผัสกับน้องๆมาก็ก็ตั้งเป้าก่อนไปเนี่ยอยากให้ถึงตรงนี้แหละ
อืม
ที่เราตั้งใจไว้นะครับแต่ถ้ามันจะได้ดีกว่านั้นก็ถือว่าเป็นโบนัส
ครับ อืม
ก่อนไปนะครับ
ครับคิดว่ามีอะไรที่ทีมนี้จะทำได้ดีกว่านี้ไหมมีอะไรที่ต้องปรับปรุงไหม
มีฮะมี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 ก็คือ
คืออะไร
การรวมตัว เวลาในการรวมตัวน้อยไปนิดนึง
อืม
ซึ่งแน่นอนวันนี้เนี่ยก็สามารถพูดได้ว่าจากที่เป็นทีมเขาเรียกว่า มานอกสายตา
อืม
นะครับเพราะว่าทีมใหญ่ๆอย่างเช่นซาอุญี่ปุ่นตกรอบไปก่อนเราแต่ของเราเป็นหนึ่งเดียวในอาเซียนที่ก้าวไปถึงรอบรองชนะเลิศได้
ครับ ครับ
ก็มานั่งทบทวนว่าเหตุผลมันมีอะไรบ้างก็มานั่งเออหนึ่งปัจจัยแรกก็คือ เราได้นักเตะยี่สิบคนที่มีคุณภาพจริงๆที่เราคัดเลือกมาไม่ไม่ผิดหวัง
ครับ
ชุดนี้ยี่สิบคนเนี่ยสามารถที่จะลงแทนกันได้หมดเหตุผลประการที่สองก็คือเด็กทุกคนมีวินัย
ครับ
มีวินัยทั้งในสนามนอกสนามไม่มีปัญหาปัญหาน้อยที่สุด
อืม
หนึ่งในเรื่องของการกิน ไม่มีใครถามหาน้ำพริกไม่มีใครถามหามาม่าหรืออาหารกึ่งสำเร็จรูป
คือเด็กรุ่นใหม่เขาปรับตัวสามารถทานได้อาหารต่างชาติ
เขาปรับตัวเขาทานอาหารฝรั่งได้อาหารต่างชาติได้แล้วก็ ไม่มีปัญหาเรื่องการกินอย่างต่อไปก็คือ จิตไม่ตกจิตไม่ตกก็คือสุขภาพจิตดี
homesick อะไรเงี้ย
ไม่มีใคร homesick เพราะว่า คนไทยพอไปต่างบ้านต่างเมืองก็แป๊บเดียวก็จะคิดถึงบ้านแล้ว
เหงา
เหงาแต่ชุดนี้ไม่มีปัญหา
เพราะ
ยังเฮฮาอยู่เพราะว่ามี Wi-Fi กับ Facebook เล่นไลน์
<laughs> เออ
เออก็กลายเป็นว่าเอ้ยดี พี่ก็ไม่ได้แบบว่าปิดกั้นเขาก็ให้เขาเล่น
บางทีมเขาซีเรียสมากห้ามใช้ตรงนี้พี่ซิโก้มองว่ายังไงมองว่าคือถ้าเกิดรับผิดชอบอยากเล่นก็เล่นไป
ซีเรียสใช่ ไม่คือคือเราเราคิดว่าเนี่ยเขาครอบครัวเขาต้องติดต่อเขาต้องการกำลังใจจากครอบครัวนะเราเป็นโค้ชเราก็ต้องการนะเราก็ต้องติดต่อเลย
อืม อืม มี limit ไหมว่าต้องวันหนึ่งได้กี่ชั่วโมงอะไรยังไงหรือว่าทุกคนต้องมีความรับผิดชอบ
คือเขาเป็นมืออาชีพรู้รู้ว่าเขาว่าตอนนี้เราเรามาเพื่ออะไรเรามาเพื่อยกมาตรฐานฟุตบอลไทยให้ก้าวไปสู่ระดับเอเชีย
อืม
วันนี้เราต้องพิสูจน์ในหลายอย่าง
ครับ
ฉะนั้นเขารู้หน้าที่
อืม
อันนี้วินัยของเขามี
ครับ
นะครับอย่างต่อไปก็คงจะเป็นเรื่องของ การเล่น
อ่า
เขาไม่มีใครดื้อหมายความว่าเขาเป็นคนเก่งนะ เก่งที่สุดในในเมืองไทยที่ทุกคนยอมรับ
ครับ
แต่พอมาอยู่ภายใต้การคุมทีมของเราเนี่ยเราบอกอะไรเขารับฟังหมด
อืม
แล้วเขาเชื่อเราก็มีสูตรนะครับเพราะว่าบอลเราตัวเล็กใช่ไหม
อืม
พี่โก้ก็มีสูตรบอกให้เขาว่าเออถ้าเราเล่นสองจังหวะมี minimum maximum นะเราต้องเล่นแค่สองจังหวะนะ
ครับ
อ่า
หมายความว่าไงเล่นเล่นสองจังหวะคือ
เล่นเล่นจัง เล่น เล่นสองจังหวะหมายความว่าจังหวะน้อยสุดก็คือสองมากสุดคือสองก็คือ
เดี๋ยวเพิ่ง อธิบายสิสองจังหวะคืออะไรไหนดูซิว่าฟังโค้ชยังไงต้องให้อ่า
ความเห็นของโค้ชให้ให้เราไปทำนะครับก็คือ
ครับ
ลงไปเล่นอ่ะ เริ่มแรกอ่ะเล่นให้ง่ายสองจังหวะ
สองจังหวะคือ
แต่ก็คือเล่นบอลสองจังหวะแบบมันให้
อ่า
รับส่ง
ให้แล้วก็เคลื่อนให้แล้วก็เคลื่อน แต่ครับแล้วก็แต่ถ้าแบบถึงเวลาคับขันที่เราต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวเราก็ต้องใช้
pass and move อ่า โอเค
ถ้าแบบเขาคุมโซนเงี้ยพี่โก้จะสั่งผมเจ๊ทะลุทะลวงนะ
อ่า
เนี่ยครับเหมือนแบบทำให้โซนเขาแตกเราก็ไปเล่นวันทูกับเพื่อน
เป็นไง
อ่าได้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 นะ
เนี่ย ใช้ได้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 คืออันนี้ต้องเรียนอย่างนี้คือคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะบอกว่า
ฮะ
ตกใจอ่ะ
ฮะ
คือเขาดูเพราะเขาบอกว่าเออ
ครับ
เล่นเหมือนไม่ใช่ทีมชาติไทย อันนี้เป็นคำชมนะฮะคือสมัยก่อนเราก็จะติดภาพว่าไทยต้องเล่นแบบหนึ่ง
ครับครับ ครับครับ
ตอนนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็นการเล่นแบบ ไทยเซโลนา
แต่เสร็จแล้ว
คือเขาบอกว่าดูทีมชาติชุดนี้เนี่ย
ครับ
เหมือนดูบาร์เซโลนาเล่นเลย มีจังหวะการจ่ายบอลปึ๊กปึ๊กปึ๊กอ่ามีเมสซี่ด้วยนะ
ครับ
มีลากเลื้อย
ครับครับ
นะ และที่สำคัญคุมอารมณ์ได้ดีมาก
ครับ
ตรงนี้พี่ซิโก้มองว่าภาพรวมเป็นยังไงไทยเซโลนา
คือคือคือก็รู้สึกดีนะว่าได้รับคำชมว่าเหมือนสไตล์บาร์ซ่าจริงๆพี่ก็ชื่นชอบทีมบาร์ซ่าอยู่แล้วแหละนะครับเพียงแต่ว่าเราก็มามีสูตรของเราว่าก็คือเหมือนกับติ๊กต็อก
ครับ ติ๊กตอก
บาร์ซ่าก็คือติกิตาก้าแต่ของเราเป็นติ๊กต็อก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 หมายความว่าให้บอลเคลื่อนตลอดเวลา
อ่า ติ๊กตอกติ๊กตอกอ่า อ่า ครับ
นะครับเพราะว่าเราตัวเล็กเนี่ยเราจะไป เลี้ยงหลบ ผู้เล่นสูงใหญ่ๆเนี่ย เราโดนเตะเหมือนกับสิบล้อชนกับรถเฟอร์รารี่
อ่าเราเป็นเฟอร์รารี่นะ
ใช่ไหมเฟอร์รารี่ก็พังวิธีการหนีเอาตัวรอดก็คือต้องเล่นออกจังหวะบอลให้เร็ว
เลี่ยงการปะทะ
ใช้เรื่องการปะทะ นะครับพอเรื่องการปะทะปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องบังคับให้เขาเล่นกับพื้นกับเราถ้าเราไปโยนบอมใส่เขาเราเสียเปรียบ
ถูกต้องทุกครั้งเวลามีบอมคนอยู่หน้าจอก็บอกว่าตัวเล็กแล้วจะบอมเพื่ออะไร
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าก็ก็เด้งกลับมาถ้าเตะจากหลังมาหน้านอกจากว่ามันจะต้องเคลียร์จริงๆก็คือเคลียร์ออกพื้นที่อันตรายแค่นั้นเอง
อ่า ต้องเคลียร์ คุณรู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยคือคนเรียกกันเมสซี่เจเมสซี่เจในเมืองไทยเนี่ยตอนนี้คนภาคฝรั่งยังเรียกคุณเมสซี่เจเลยนะ
ครับไม่รู้ครับ
อ่ะ จริงๆผมนั่งดูสัมภาษณ์เนี่ยเขายังเรียกคุณเป็นโอ้โหเมสซี่เจเลยนะ
ไม่ใช่
ครับขอบคุณครับ ความจริงก็ไม่ถึงระดับ เมสซี่ครับ
อืม
เพราะว่าเขาระดับโลกแล้วแต่เราอะเหมือนเราเราต้องเรียนรู้พัฒนาตัวเองขึ้นไปมากกว่าครับ
คุณน้อยใจไหมที่คุณสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนแล้วแบบเวลาตอนที่คุณสัมภาษณ์กับผมผมเห็นใจคุณมากนะแต่เหมือนกับมันเป็นการจุดพลังคุณที่เขาบอกว่าสมัยก่อนมีแต่คนล้อเขาว่าเอาขอโทษนะฮะไอ้เตี้ยอย่างเงี้ยสมมตินะฮะ
ครับ ฮะ อ่าใช่ใช่
การที่เราโดนคำอย่างนั้นเนี่ยแล้วคุณสามารถที่จะบอกว่า เราขึ้นมาแล้วพิสูจน์ตัวเองจนเป็นคนที่ผมพูดเลยว่าตอนนี้คุณตัวเล็กที่สุด
ครับ
แต่คุณดังที่สุด ก้าวข้ามตรงนั้นมาอย่างไร
ครอบครัวให้กำลังใจครับ
อืม
แล้วก็เราต้องเขายิ่งดูถูกเราเราต้องพิสูจน์ให้เห็นครับ
อืม
ว่าเราอะเหมือนแบบเราทำได้ครับคือใจต้องแกร่ง
อืม ครับ
คือผมตัวเล็กแต่แบบใจผมสู้อะ
อืม
ก็เท่านั้นครับเล่นทีมชาติเราเล่นด้วยใจ
คือคือหลายสิ่งที่ผมสงสัยคุณคือตัวคุณแบบนี้เนี่ยแล้วเวลาผมเห็นคุณแหกสองสามคนเนี่ย อาจจะฟังแล้วไม่ค่อยฉลาดหน่อยกับคำถามแต่ว่าคุณคุณทำได้ยังไงอ่ะ มันเวลาเราดูหุ่นเขาแล้วเห็นเขาแหกอย่างนั้นนี่มันเป็นสิ่งที่ผมใช้คำว่าอะไรมันมามามาสัจจันเหมือนกันนะ
ใช่ใช่คือคือเหมือนกับพรสวรรค์
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยจากพรสวรรค์เนี่ยเขาเขาก็ถูกแสวงมาเพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยรักกีฬาฟุตบอล
อืม
แล้ว basic แน่นวันนี้ต้องยอมรับว่าเจเนี่ย basic แน่นที่สุดในทีม
อืม
ในเมืองไทย
ครับ
วันนี้ญี่ปุ่นไอเกาหลีนะต้องรุมแย่งเขาสี่คนนะ
อืม
ฉะนั้นตรงนี้นะ เราต้องการอยากบอกน้องๆที่เป็นเยาวชน basic ต้องแน่น วันนี้ถ้าคุณ basic แน่นเหมือนกับเจเนี่ยเรามีสิบเอ็ดคนเหมือนกับเจเนี่ยรับรอง
รับรอง บอลโลก
ไปได้แน่นอน
ง่ายๆ
ใช่ ถ้าคนไหนโดนใบแดงเนี่ยเท่ากับว่าเห็นแก่ตัว
ผมอยากชนะอยากให้ทำให้เกาหลีร้องไห้มากนะนะ
มันไม่ใช่โจทย์ที่ง่ายเนี่ยพี่
เอาเขาไม่รักชาติเหรอ
รักไงแต่ถ้าเกิดไปทำ
เอารักแล้วทำไมถึงไม่ทำ